เคยสงสัยกันไหมครับว่าโค้ดที่เราเขียนกันเนี่ยจะเนรมิตให้เกิดแสงสว่างสวยๆในโลกจริง ๆ ของเราได้ยังไง วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ ด้วยเครื่องมือที่ดูเหมือนจะง่าย ๆ แต่บอกเลยว่าทรงพลังมากๆ
ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ มีแค่แสงไฟจุดเล็กๆ จุดเดียวเลย ที่ค่อยๆ สว่างขึ้นมาอย่างนุ่มนวลมากๆ จากที่มืดสนิทจนสว่างจ้าขึ้นมา เหมือนมีใครมาร่ายมนต์เลย มันไม่ได้พรึบขึ้นมาทีเดียวนะครับ แต่ค่อยๆ ค่อยๆ เปล่งประกายออกมา
ใช่ครับ แล้วไอเอฟเฟกต์ที่มันดูสวยงามดูเรียบเนียนขนาดนี้เนี่ย มันเกิดขึ้นจากโค้ดคอมพิวเตอร์แค่ไม่กี่บรรทัดได้ยังไงกัน นี่แหละครับคือคำถามสำคัญของเราวันนี้ และเราจะมาไขความลับนี้ไปด้วยกันครับ
เอาละครับ เพื่อที่จะเข้าใจเบื้องหลังของแสงสว่างนี้ เราต้องมาทำความรู้จักกับพระเอกของเรื่องกันก่อนเลยครับ สิ่งนั้นก็คือเครื่องมือที่เรียกว่า For Loop หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า Loop for นั่นเอง
ถ้าจะอธิบายแบบง่ายที่สุดเลยนะครับ เจ้า for loop เนี่ย มันก็คือคำสั่งที่เราใช้บอกคอมพิวเตอร์ว่า เฮ้ ช่วยทำงาน A ให้หน่อยนะ แล้วก็ทำซ้ำไปเรื่อยๆเลย B ครั้ง จบ มันเหมือนเรามีเครื่องนับเลขอัตโนมัติอยู่ในมือนั่นแหละครับ คอยนับให้เราเป๊ะๆเลย
ทีนี้มาดูโครงสร้างของมันกันครับ ซึ่งจริงๆ แล้วมันไม่ได้ซับซ้อนเลยนะ มันมีหัวใจสำคัญอยู่แค่ 3 ส่วนเท่านั้นเองครับ ส่วนแรกเลยคือ initialization หรือก็คือเราจะเริ่มนับที่เลขอะไร ในตัวอย่างนี้ก็คือ int i เท่ากับ 0 ง่ายๆ คือเริ่มที่ 0 นะ ต่อมาส่วนที่ 2 คือ condition อันนี้สำคัญมาก มันคือเงื่อนไขที่จะบอกว่า เฮ้ย หยุดได้แล้วนะ อย่างในตัวอย่างคือ i น้อยกว่า 255 หมายความว่าทำไปเรื่อย ๆ เลย ตราบใดที่ i ยังไม่ถึง 255 และส่วนสุดท้ายครับ increment คือในแต่ละรอบเนี่ย เราจะให้นับเพิ่มทีละเท่าไหร่ ซึ่ง i++ ก็คือการบวกเพิ่มไปทีละหนึ่งนั่นเองครับ 3 ส่วนนี้แหละครับที่ทำงานด้วยกัน
โอเค พอเราเข้าใจคอนเซปต์ของโค้ดแล้วเนี่ย ทีนี้ก็ได้เวลาเปลี่ยนจากเรื่องในจินตนาการ ให้กลายมาเป็นสิ่งที่จับต้องได้จริง ๆ กันบ้างครับ เราจะมาเตรียมพื้นที่เตรียมเวที เพื่อดูผลงานจากโค้ดของเรากัน
เรื่องการต่อวงจรเนี่ย เอาจริงมันง่ายกว่าที่หลายคนคิดเยอะเลยครับ เราใช้ของไม่กี่อย่างเอง มีบอร์ด Arduino ที่เป็นเหมือนสมองกลจิ๋วของเรา มีตัวต้านทานสักตัวหนึ่ง แล้วก็พระเอกของเรา หลอด LED อีกหนึ่งดวง แค่เราเอามาต่อกันตามขั้นตอนง่ายๆ แบบนี้เลย ในโปรแกรมจำลองอย่าง Tinkercad ก็ได้ แค่นี้ก็พร้อมจะดูโชว์แล้วครับ
เอาละครับ กลับมาที่ฝั่งซอฟต์แวร์กันบ้าง นี่คือโค้ดที่เป็นเหมือนคาถาที่เราจะใช้เสกให้หลอด LED ของเราค่อยๆ สว่างขึ้นมานั่นเองครับ นี่เลยครับ โค้ดบรรทัดเดียวสั้นๆ แค่นี้แหละ แต่เป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย for integer i เท่ากับ 0 i น้อยกว่า 255 i เพิ่มทีละค่าจำหน้าตามันไว้ให้ดีนะครับ
มาดูทีละส่วนกันนะครับ ส่วนแรกสุดเลย int i เท่ากับ 0 มันก็คือการบอก Arduino ว่า โอเค เริ่มต้นเลยนะ เราจะสร้างตัวนับชื่อว่า i แล้วให้มันเริ่มที่เลข 0
ต่อมาแล้วเราจะนับไปถึงเมื่อไหร่ล่ะ นี่แหละครับคือหน้าที่ของส่วนที่ 2 i น้อยกว่า 25 มันบอกว่าให้นับต่อไปเรื่อย ๆ เลยนะ ตราบใดที่ค่าของ i ยังน้อยกว่า 255 พอเท่ากับ 255 เมื่อไหร่ ก็หยุด
แล้วสุดท้าย i++ อันนี้คือตัวที่ทำให้การนับมันเดินไปข้างหน้าครับ มันบอกว่าทุกครั้งที่ทำงานครบ 1 รอบนะ ให้บวกค่า i เพิ่มไปอีก 1 มันก็จะนับไปเรื่อยๆ จาก 0 1 2 3 ไปเรื่อยๆ เลย
เอาละครับ ตอนนี้เรามีทั้งวงจร มีทั้งโค้ดที่นับเลขได้แล้ว คำถามคือ แล้วไอ้การนับเลขเนี่ย มันไปเกี่ยวกับแสงสว่างของหลอดไฟได้ยังไง มาถึงช่วงที่เรียกว่า เชื่อมทุกอย่างเข้าด้วยกันแล้วครับ
เคล็ดลับมันอยู่ตรงนี้ครับ ข้างใน Loop ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย เราใส่คำสั่ง analog write เข้าไป คำสั่งนี้มันทำหน้าที่ง่าย ๆ เลย คือส่งค่าความสว่างไปให้หลอด LED แล้วเราส่งค่าอะไรไปล่ะ เราก็ส่งค่าของ i ที่กำลังนับอยู่นั่นแหละครับ พอนึกภาพออกไหมครับ พอ i เป็น 0 ไฟก็ดับ พอ i เพิ่มเป็น 10 20 50 ไฟก็ค่อยๆ สว่างขึ้น จน i ไปถึงค่าสูงสุดที่ 254 ไฟก็สว่างจ้าเต็มที่เลย แล้วเราก็ใส่delay เข้าไปนิดหน่อย เพื่อให้มันค่อยๆ เปลี่ยนแปลงอย่างนุ่มนวล ผลลัพธ์ก็คือภาพที่เราเห็นนั่นแหละครับ
ตอนเริ่มต้นเลยค่า i คือ 0 ระดับความสว่างก็เลยเป็น 0 หลอดไฟของเราก็ยังมืดสนิทอยู่ครับ พอ Loop เริ่มทำงานไปสักพัก ตัวนับ i ก็เพิ่มขึ้นมา สมมุติว่าตอนนี้อยู่ที่ 85 เราก็จะเริ่มเห็นแสงเรืองๆออกมาแล้วครับ ยังไม่สว่างมากนะ แต่ก็เห็นได้ชัดแล้วว่ามันเริ่มทำงาน
Loop ก็ยังคงทำงานต่อไป นับต่อไปเรื่อยๆ จนตอนนี้ค่า i มาถึง 170 แล้ว โอ้โห ตอนนี้สว่างขึ้นเยอะเลยครับ เห็นได้ชัดมาก
และในที่สุดเมื่อตัวนับของเราเดินทางมาเกือบสุดทางที่ค่า 254 หลอด LED ของเราก็จะสว่างเต็มที่เลยครับ นี่แหละครับคือการแปลงตัวเลขในโค้ดให้กลายมาเป็นแสงสว่างที่เรามองเห็นได้จริง
โอเค เราทำให้ไฟค่อยๆ สว่างขึ้นมาได้แล้ว แล้วถ้าเราอยากจะทำให้มันค่อยๆ หรี่ลงล่ะ ทำได้ไหม แน่นอนว่าทำได้ครับ และนี่คืออีกหนึ่งความเจ๋งของ For Loop เลย ลองดูโค้ด 2 ชุดนี้เทียบกันนะครับ ทางซ้ายคือทำให้สว่างขึ้น ทางขวาคือทำให้หรี่ลง หน้าตามันคล้ายกันมากเลยใช่ไหมครับ แต่มีการปรับเปลี่ยนนิดเดียวเท่านั้นเอง ที่ให้ผลลัพธ์ตรงกันข้ามแบบสุดขั้วเลย
ๆ จริงๆ แล้วเราเปลี่ยนแค่ 3 จุดเองครับ 1 คือจุดเริ่มต้น เราไม่เริ่มที่0แล้ว แต่ไปเริ่มที่ค่าสูงสุดคือ 255 แทน 2 คือเงื่อนไข เราจะทำไปเรื่อยๆ ตราบใดที่ค่ามันยังมากกว่า 0 และ 3 ทิศทางเราเปลี่ยนจาก i++ ที่เป็นการบวก มาเป็น i minus minus ที่เป็นการลบแทน ง่ายๆ คือเราแค่นับถอยหลังนั่นเองครับ
เห็นไหมครับ แค่เราเปลี่ยนโค้ดแค่ไม่กี่ตัวอักษร เราก็สามารถควบคุมพฤติกรรมของแสงได้แบบสมบูรณ์เลย นี่แหละครับคือพลังของ For Loop มันให้ความสามารถในการควบคุมสิ่งที่ต้องทำซ้ำๆได้อย่างแม่นยำสุดๆ แล้วนี่มันก็เป็นแค่จุดเริ่มต้นเล็ก ๆ เท่านั้นนะครับ ในเมื่อ loop มันควบคุมแสงได้ ลองจินตนาการดูสิครับว่า ถ้าเราเอาหลักการเดียวกันนี้ไปใช้ สิ่งต่อไปที่มันจะครอบคลุมคืออะไร อาจจะเป็นเสียง การเคลื่อนไหว หรืออะไรที่มันซับซ้อนและน่าทึ่งกว่านี้อีกเยอะเลย